안녕. 당신을 만나러 가는 길 심장이 두근거리기 시작했어요. 당신도 그럴까요? 많이 보고 싶었어요. 그렇게 내 마음이 당신에게 닿기를. 마침내 당신에게 무사히 도착하기를. 지금 당신에게 달려갑니다. ผมคิดถึงคุณครับ ชาวไทย
전부 여기 있던 것 잊어기에 보이지 않았던 것 두 눈이 때론 이 세상을 속여 어두운 곳에 숨었다고 사라진 건 아냐. 불을 밝혀. 가지 않던 길을 골라 겁먹을 필요 없어. 익숙해진 모든 것을 의심해봐. 반갑지 않니 전 네 모습이 어떤 상처도 어떤 아픔도 없던 네가. สวัสดีครับ 결국 두려움이란 마음으로 키워내는 그림자, 어쩌면 단숨에 사라지는 것들. 길이 막힐 땐 고개를 들어 길이 필요 없는 하늘을 봐. 웅크리라 속삭이는 거짓말에 속지는 마. 살아있지 않은 어둠의 말 아팠을 거야. 그러나 강해진 너, 너를 믿어. 가고 싶은 길을 골라. 넌 이미 거기 있어. 가장 환한 미소를 골라 연습해봐. 반갑지 않니 지금 네 모습이. 어떤 어둠도 막을 수 없는 지금 네가. ชาวไทยสวัสดีครับ ผมอุกจ๋าครับ ว่าไงจ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ 안녕하세요 네, 욱자씨. 네.
ว่าไงจ๊ะ
แฟนๆครับ อีกที 6 ปีไม่ได้เจอกัน ขอเสียงกรี๊ดกับจีชางอุกดังๆเลย วู้
네.
ชางอุกชีไม่ได้มาจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมากแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มาเจอกับแฟนๆที่อยู่เต็มฮอลล์ขนาดนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ
아, 제가 6년 만인가요? 7년 만인가요? 정말 오랜만에 이제 태국에서 팬미팅을 하는 것 같은데
ก็ไม่ทราบสิครับ 6 ปีหรือ 7 ปีแล้วมั้งฮะที่มาจัดแฟนมีตติ้งในรอบ
아,네.
6 ปี 7 ปีในเมืองไทยอะนะครับ
ครับ
네, 이렇게 저를 여전히 환영해 주시고 정말 좋아해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 정말 너무너무 보고 싶었습니다. 반갑습니다.
แต่ว่ายังให้การต้อนรับยังให้ความรักยังชื่นชอบผมอยู่ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ รู้สึกดีมากๆเลยฮะขอบคุณอีกครั้งครับ
<laughs> แหม รอจังหวะเงียบเลยนะ <laughs> ชางอุคฉีถ้าเกิดสมมติว่าให้คำเดียว ถ้าเกิดคำเดียวเลย ความรู้สึกทั้งหมดในใจกลั่นออกมาตอนนี้หนึ่งคำที่อยากมอบให้แฟนชาวไทย คือคำว่าอะไรครับ
สวยมากครับ 맞나요? สวยมากครับ
รู้ความหมายใช่ไหมครับ สวยมากแปลว่าอะไรรู้ใช่ไหม
네, 네.
ครับ
เด้แสดงว่าทุกคนสวยมากจริงๆเอาถึงแม้จะสวมแมสอยู่ก็เห็นว่าสวยอย่างเงี้ยเหรอครับรู้จริง
ครับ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 
แสดงว่าทุกคนสวยด้วยสายตาจริง ๆ นะครับผม
네.
ไหนใครสวยบ้างยกมือหน่อย โอ้มั่นใจด้วยมั่นใจด้วย ชอบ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  แต่ที่แน่ ๆ เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ครับว่าผู้ชายคนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องที่เขารักแฟนคลับของเขามาก ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่special มาก ๆ เพราะนี่คือประเทศสุดท้ายที่เขาเดินทางแฟนมีตติ้งมานะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ตั้งใจเตรียมมาขนาดไหนครับอุ๊ครับ
이게 아마 작년부터 이제 준비를 해서 이제 투어를 돌고 있는데요.
จริงๆก็เริ่มทัวร์โดยการเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
사실 정말 많은 분들께서 네, 이 팬미팅을 위해서 정말 준비도 많이 도와주시고요. 정말 도움을 주셨던 것 같은데 이 자리를 빌어서 진심으로 감사드리고요. 또
แล้วก็มีผู้คนมากมายรอบด้านทีมงานต่างๆ ที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ทุ่มเทกับการเตรียมงานครั้งนี้ยังไงก็ขอฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
네.
네, 그리고 아무래도 네, 팬미팅의 완성은 네, 이 자리에 와주신 팬분들이 아닐까 생각이 듭니다. 진심으로 너무 감사합니다.
แต่สิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดที่จะทำให้แฟนมิทติ้งสำเร็จได้ก็เป็นแฟนๆที่มาในวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาเติมเต็มให้แฟนมิทติ้งครั้งนี้ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ
ปรบมือให้ตัวเองในอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อุกชี